สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญห้าบาทนะครับแต่ก่อนอื่นก็ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆนะครับท่านว่าเหรียญนี้มีราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่เพราะว่า เป็นเหรียญ ห้าบาทเก่าแก่ที่นานมากเลยครับเป็นเหรียญที่ทรงคุณค่าจริงๆครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่าน มาดูครับท่านนี่ เบื้องหน้าพระองค์ท่านเป็นสยามมินครับท่าน สำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นสยามมินครับเนี่ย เป็นเหรียญที่สวยงามเอาการครับเนี่ย ผ่านนี่ครับผ่านการใช้งานมาเยอะมากเป็นพอสมควรครับท่าน ส่วนด้านหลังคือ รัชกาลที่เก้าครับท่านชัดเจนมากนะครับบรมรูปพระองค์ท่านครับแทบจะลบทิ้งออกไปหมดแล้วครับเนี่ย ผ่านการใช้มายับเยินเหลือเกินครับดูสิครับเนี่ยผมจะไม่กล้าทำการล้างครับเพราะว่า วันนี้ ผมได้มากับอาจิกคนหนึ่งครับ เขาให้ผมเขาให้ผมฟรีๆเลยนะครับเหรียญนี้ครับผมตีราคาไม่ถูกครับต้องผมเดี๋ยวผมจะไปถามอาจารย์ผมอีกรอบหนึ่งว่า ราคาจะตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ จะมาบอกพี่ๆเพื่อนน้องๆอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นเหรียญที่สวยงามเอาการครับเนี่ยแต่เท่าที่ผมคาดการครับเขาบอกว่า อาแปะคนนั้นบอกว่าเขารับซื้อมาถึงห้าร้อยบาทครับท่าน ผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแกจะโกหกหรือแกจะโกหกผมเพื่ออะไรนะครับ เพราะว่าผมกับเขาสนิทกันมากครับ แล้วมาดูนี่ครับไม่ใช่ขอบเฟืองนะครับเนี่ย เป็นเหรียญเรียบสนิทเลยครับไม่มีขอบเฟืองอะไรเลยครับนิกเกิลผสมทองแดงเช่นเดียวกันครับเนี่ยครับเป็นเหรียญที่เรียบสนิท สนิทเลยครับเนี่ยไม่มีของขอบเฟืองครับนี่ครับมาดูครับเนี่ยด้านหลังครับเนี่ย นี่ครับมาดูด้านหลังครับเนี่ย นี่ครับ ประเทศไทยครับ เป็นห้าบาทไทยแล้วก็พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองครับท่านเป็นเหรียญตาคุดเฉียงครับท่าน ตาคุดเฉียงครับแบบนี้สวยงามมากนะครับนี่อนาคตไม่ธรรมดาครับนี่เพราะว่า ใครๆก็บอกว่ามีราคามากเท่านั้นเท่านี้แต่ผมก็ไม่แน่ใจครับ เพราะว่า อาแปะคนนั้น เขาบอกว่าแกซื้อมาห้าร้อยตั้งแต่สี่ปีก่อนนู่นแต่ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ผมไม่รู้นะครับ เพราะแกเอาให้ผมแกชอบผมครับเพราะว่า เราคุยกันสนุกบอกแกพอแกรู้แกก็ เอาออกมาให้ผมแกบอกว่าเก็บไว้ก็ไม่รู้จะทำอะไร แกเห็นผมชอบเหรียญรักเหรียญนะครับแกก็เลยเอามาให้ผมนะครับท่าน เหรียญแบบนี้ผมชอบมากครับผมไม่เคย ผมก็มีอยู่สองเหรียญครับแต่แบบนี้ ส่วนมากผมจะมีปศยี่ปศสองศูนย์มากกว่าครับแต่ปีปศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ยผมไม่มีครับเพิ่งมีปีนี้เหรียญนี้เป็นเหรียญแรกครับท่าน หาอยู่สี่ปีครับผมจะเจอครับกว่าจะมีคนเอามาให้ผมถ้าซื้อผมก็จะซื้อจริงๆแหละครับห้าร้อยก็ห้าร้อยสิครับ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่จริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะบอกไปถามอาจารย์ผมอีกรอบหนึ่งถ้าได้ ข้อมูลดีๆมาเท่าไหร่ผมจะมาบอกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆอีกรอบหนึ่งนะครับ